สวัสดีค่ะตูนี่83นะคะ วันนี้มาพบกับตู้ในวิดีโอ YouTube นะคะ วันนี้ตูนก็มีเรื่องราวมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มานำเสนอแล้วก็รีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้รับมาทดลองเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วตูนก็ได้โพสต์ Instagram ลงไป แล้วก็หลายคนก็รอติดตามผล วันนี้ตูนจะมารายงานผลกันให้ฟังค่ะ ชื่อ คือ Gluta Curcuma C-E นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มจากกิฟฟารีนนั่นเองค่ะ เจ้าเครื่องดื่ม Gluta Curcuma C-E เนี่ยนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ผสมขมิ้น 10% ด้วย แล้วก็มีกลูต้าก็คือสารที่จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างแล้วก็ใส หลายคนก็คงจะทราบนะคะว่ากลูต้าช่วยเรื่องเกี่ยวกับ การทำให้ผิวกระจ่างใส แต่หลายคนก็เหมือนกันที่ยังไม่ทราบว่าทำไมกลูต้าถึงมีส่วนช่วยที่ทำให้ผิวเรากระจ่างแล้วก็ใส วันนี้ตุนก็จะมาเล่าให้ฟังกันเกริ่นเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะคะว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะคะที่ทำให้ผิวเราดูสวยกระจ่างใสขึ้นนะคะกลูตาไทโอเนี่ยนะคะเป็นสารที่จะไปช่วยยับยั้งในการสร้างเม็ดสีที่เรียกว่ายูเมลานินนะคะ เจ้ายูเมลานินก็จะเป็นเม็ดสีที่จะเป็นสีน้ำตาล สีดำนะคะ ที่จะทำให้ผิวเราดูหมองคล้ำ ฉะนั้นก็จะไปช่วยยับยั้งตรงจุดนั้นทำให้ผิวเราดูขาวแล้วก็ใสขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเครื่องดื่มขวดนี้นะคะยังมีขมิ้น ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะคะ คนสมัยก่อนสมัยโบราณก็จะนำขมิ้นนะคะ มาทาตัวพอกตัวบางคนก็มารับประทานเป็นแบบเม็ดนะคะ ก็ เจ้า Giffarine ขวดนี้ก็มีส่วนผสมของขมิ้นถึง 10% เช่นเดียวกันนะคะ นี่เดี๋ยวตูนหยิบขวดให้ดูนิดนึง ขวดจะเป็นขวดแบบนี้นะคะ นอกจากจะมีส่วนผสมของสารสกัดจากขมิ้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e ด้วย อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าวิตามินซีก็มีส่วนช่วยในการทำให้ผิวเรากระจ่างขาวขึ้น และนอกจากนั้นก็ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเวียนเลือด ก็แน่นอนนะ จะทำให้ผิวเราดูแบบว่ามีเลือดฝาดด้วยนะคะ อมชมพู แล้วก็วิตามินอ e รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ วิตามินอ e ช่วยเรื่องความชุ่มชื่น ชุ่มชื้นของผิวนะคะ เพราะฉะนั้นรับประทาน1ขวดนี้ก็สามารถทำให้นอกจากผิวขาวใสแล้ว ผิวเรายังดูนุ่มชุ่มชื่นด้วย ก็1กล่อง 1กล่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ขวดเล็กแบบนี้ บรรจุอยู่นะคะ ซึ่งก็จะมีราคา 440 บาทนะคะ ก็หาซื้อได้จากสมาชิกกิฟฟารีนนะคะ หรือว่าเข้าไปทางเว็บไซต์ของกิฟฟารีนแล้วก็สมัครสมาชิก แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เป็น 1 กล่อง 440 บาท 6 ขวดนะคะ แล้วมาพูดถึงเรื่องของหลังจากการรับประทานดีกว่า ตอนแรกเลยที่ รับประทานเนี่ยตูนยังไม่รู้สึกอะไร เพราะว่า ก็ด้วยตัวเองเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สำรวจตัวเองอะไรมากมายนะคะ จะไม่ค่อยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ประมาณ 4 วันเนี่ยยังไม่รู้สึกเท่าไหร่นะคะ พอครบ 1 อาทิตย์แล้ว เราจะเริ่มสังเกตผิวได้จาก ช่วงคอช่วงไหล่นะคะ แล้วก็ช่วงที่เป็นผิวอ่อนๆ อย่างตรงนี้ค่ะ ที่ไม่ได้โดนแดดเป็นประจำเนี่ย จะเห็นชัดมากว่าผิวมีความ ขาวขาวใสเลยแหละ จะเห็นถึงความกระจ่างแล้วก็ความขาวขึ้นทันทีตรงจุดที่เป็นเนื้อที่อยู่ตรงที่ไม่โดนแดดเป็นประจำนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนทักเหมือนกันว่า คือในส่วนของหน้าเนี่ยตูนจะไม่ค่อยเห็นความชัดแตกต่างชัดเท่าไหร่ เพราะว่า เราก็แต่งหน้าบ่อยๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าสีของผิวมันสว่างกระจ่างขึ้นหรือเปล่า จนกระทั่งเราทาครีมรองพื้น ตัวเดิมเนี่ย แต่เรารู้สึกว่าทำไมหน้าเราถึงเข้มกว่าคอ เพราะบางทีเนี่ยตูนก็ทาแต่หน้าใช่ไหมคะตูนก็ไม่ได้ลงไปที่คอ เรารู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเราเข้มกว่าคอ จนกระทั่งตูนต้องลองเปลี่ยนรองพื้นให้มันขาวขึ้น ก็เลยรู้ว่าอ๋อคือหน้าเราก็ขาวขึ้นด้วยเนาะก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของความขาวใสตูนสังเกตได้ ค่อนข้างชัดเลยเมื่อตอน สักประมาณ 2-3 วันก่อนเนี่ย ก็คือเบฟก็คือจะทักว่า ทำไม ตัวผิวดูใสขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วการที่ผู้ชายทักเนี่ยมันก็แสดงว่าเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ซึ่งจริงๆปกติผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น การเปลี่ยนแปลงของสีอะไม่ว่าจะเป็นสีลิปสติกหรืออะไร ถ้าเราบอกชมพูใช่ไหมคะเขาก็จะชมพูเดียวกันหมด แต่พอเขาทักขึ้นมาเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่ามันน่าจะเห็นผลชัด ก็นอกจากเบฟแล้วก็จะมีเพื่อนที่ทำงานนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันแบบ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็พอเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมหน้าขาวทำไมตัวขาวอ่ะทำไมอะไรเงี้ย ก็จะมีคำถามเกิดขึ้น ตูนว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้ากลูต้าเนี่ยค่ะที่ช่วยปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างขึ้นนะคะ ถ้าพูดโดยรวมนะคะความรู้สึกส่วนตัวก็ถือว่า เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะคะสำหรับคนที่รับประทานพวกอาหารเสริมอะไรที่ช่วยเรื่องความขาวอยู่แล้วเนี่ยตูนว่าตัวนี้ก็แทนได้เลย เพราะว่า หนึ่งคือความขาวเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนที่เคยรับประทานพวกอาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็จะทราบว่าบางทีจะมีเรื่องของเวลาในการรับประทานเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะคะ บางตัวก็ต้องแบบรับประทานก่อนอาหาร บางตัวรับประทานหลังอาหาร บางตัวต้องทานก่อนนอนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับเครื่องดื่มนี้นะคะ Gluta Curcuma CE เนี่ยก็ สามารถรับประทานตอนไหนก็ได้ สมมติว่าเช้าตื่นมาอยากจะทานท้องว่างก็สามารถทานได้เลย ก็เขาแนะนำว่าให้แช่เย็นนะคะ แช่เย็นแล้วก็จะมีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ แต่สำหรับตูนแล้วตูนว่ารสชาติมันโอเคอยู่นะ คือมันคล้ายๆกับ วิตามินซีแบบน้ำอะค่ะก็คือโอเคหวานหวานเปรี้ยวๆกำลังดีค่ะตูนจะทานแบบอุณหภูมิห้องก็คือไม่แช่เย็นเพราะว่าตูนไม่ชอบทานน้ำเย็นสักเท่าไหร่ก็เลยจะไว้ธรรมดานะคะไม่ได้ไว้ในตู้เย็นแต่ว่าถ้าใครชอบทานแบบเย็นก็สามารถแช่ตู้เย็นทานได้นะคะก็เขาแนะนำให้ทาน1ขวดต่อ1วันเท่านั้นนะคะก็คือปริมาณ250มิลลิกรัมของกลูตาไทโอนเป็นปริมาณที่ ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาแล้วนะคะโดยส่วนตัว ตูว่าสามารถสำหรับคนที่ทาน อาหารเสริมอยู่แล้วที่ช่วยเรื่องความขาวนะคะสามารถตัวนี้สามารถแทนกันได้เลยคือตัดตัวนั้นไปเลยแล้วก็สามารถรับทานตัวนี้แทนได้นะคะ ก็ จบแล้วสำหรับการรายงานผลนะคะเอาเป็นว่าต้องลองด้วยตัวเองอะค่ะว่าโอเคไหมลองสักประมาณ1อาทิตย์ดูก็น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ วันนี้นะคะตูนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ Giffarine แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามผลนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยผ่านทาง Instagram Facebook นะคะแล้วก็ผ่านทาง YouTube เพื่อรายงานผลนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามตูนนะคะผ่านทาง www.tuni83.com นะคะเพื่อติดตามเรื่องราวต่างๆได้เพิ่มเติมค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
When the ocean lets me, we belong to you.